สวัสดีครับวันนี้เราจะทำตัวเนื้อผัดพริกขี้หนูสวนนะครับ วัตถุดิบของเราก็จะมีตัวเนื้อนะครับอันนี้เป็นเนื้อหมักพริกไทยดำนะครับ แล้วก็เป็นพริกขี้หนูสวน
อยู่บ้านมันเหงาเหลือเกิน
นี่นะครับ แล้วก็เป็นพริกกระเทียมอันนี้ผมตำเรียบร้อยแล้วนะครับ
อยากออกไปเจอผู้คน แต่พอได้ออกไปเจอผู้คนกลับเหงาเหมือนเดิมลองหาทางออกหลายทาง
ตอนนี้เราก็ตั้งกระทะแล้วนะครับพอกระทะร้อนเนี่ยเราจะทำการใส่น้ำมันนะครับ
ก็ยังไม่เจอที่ชอบ
น้ำมันให้ทั่วกระทะนะครับ
ที่อาจจะพอจะช่วยผ่อนคลายได้ก็คือที่นี่ฉันเองกำลังจะทำอาหารไม่ต้องรีบเพราะการทำอาหารมันเป็นเรื่องที่ช้าจะมีแค่สองอย่างที่ต้องการคือมือซ้ายและมือขวาไม่รู้เธอจะยอมทำหรือเปล่า
จากนั้นเราจะทำการเอาเนื้อลงไปผัดก่อนนะครับ
มีคนต้องการ
นะครับ
สองอย่างไม่ต้องหาทางเธอต้องการมีคนต้องการ
เราจะทำการเซียในกระทะก่อนนะครับให้เนื้อสุกนะครับแล้วเราค่อย ทำการผัดอีกทีครับ
สองอย่างไม่ต้องหาทางเธอต้องการ
พอเนื้อเราเริ่มสุกนะครับเราก็จะทำการใส่พริกกระเทียมนะครับ
ความเหงามันยากจะทนมันยากจะคุมมันยากจะหยุดถึงเวลาก็ต้องไปหามือซ้ายและมือขวาไม่ว่าเธอจะยอมทำหรือเปล่า มีคนต้องการแค่สองอย่างไม่ต้องหาทางเธอต้องการมีคนต้องการแค่สองอย่างไม่ต้องหาทางเธอต้องการ
เราจะเติมน้ำเปล่าเล็กน้อยนะครับแล้วก็จะทำการปรุงรสเลยครับ
แค่มีใครสักคนข้างๆกัน ถึงมันอาจไม่เป็นอย่างหวัง ถึงสุดท้ายอาจจะจบลงอย่างทุกครั้งอย่างน้อยมันก็เป็นช่วงเวลาที่สวยงามซึ่งมันอันดาว
ผมจะใช้ซีอิ๊วขาวนะครับ น้ำมันหอยครับ
Yeah, going to be yeah.
รสดีครับนี่รสดีเป็นปลายช้อนนะครับ
มีคนต้องการแค่ทำอาหารไม่ต้องรีบเพราะการทำอาหารมันเป็นเรื่องที่ช้าจะมีแค่สองอย่างที่ต้องการคือมือซ้ายและมือขวาไม่รู้เธอจะยอมทำหรือเปล่า
น้ำตาลทรายครับ แล้วก็ดอกเกลือครับ นี่นะครับ เราจะเพิ่มความหอมของพริกไทยด้วยพริกไทยป่นนิดหน่อยนะครับ
คนต้องการแค่สองอย่างไม่ต้องหาทางเธอต้องการมีคนต้องการแค่สองอย่างไม่ต้องหาทางเธอต้องการมีคนต้องการแค่สองอย่างไม่ต้องหาทางเธอต้องการมีคนต้องการแค่สองอย่างไม่ต้องหาทางเธอต้องการ
เมื่อเราผัดจนน้ำงวดเสร็จแล้วนะครับเราก็จัดใส่จานได้เลยครับ
Yeah, yeah, going to be yeah, yeah. เมื่อความเหงามันยากจะทนมันยากจะคุมมันยากที่หยุดถึงเวลาก็ต้องไปหามือซ้ายและมือขวาไม่ว่าเธอจะยอมทำหรือเปล่า อยากมีใครสักคนข้างๆกันถึงมันอาจไม่เป็นอย่างหวัง ถึงสุดท้ายอาจจะจบลงอย่างทุกครั้ง อย่างน้อยมันก็เป็นช่วงเวลาที่สวยงาม Yeah.